สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา มื้ออื่นเนาะค่ะ มื้อวันที่ 3 เดือนธันวาคม 2564 เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ ว่าลาวพัฒนาของเฮามื้ออื่นนี่ ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากพี่น้องเอฟซีเฮา เฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาของเฮาก็เข้าถืกเลขเด่น เลขเจาะเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเป็นจั่งใดเนาะ พลาดจากรัฐบาลแล้ว ได้ตามลาวพัฒนากับทางช่องของเฮาบ่เนาะค่ะ แอดกะมานำทุนได้คืนอยู่ที่ลาวพัฒนาเนาะค่ะ มื้อวานนี้ คันบ่มาตามลาวพัฒนากะสิบ่ได้ทุนคืนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเอาไว้เด้อค่ะ ว่ามื้ออื่นลาวพัฒนาเฮาสิมาตัวใด ออกตัวใด เฮาก็มาเบิ่งแนวทางเอาไว้เนาะค่ะ มาไปเบิ่งไปติดตามพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นให้เด่นมาตัวใด ให้เจาะมาตัวใด มื้ออื่นนี่เฮาก็มาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อวันที่ 3 เดือนธันวาคม 2564 ก็สิมีเด่น เด่น 5 8 1 581 ลาวพัฒนาของเฮามื้อวานนี้ก็เข้าเต็มๆ เนาะค่ะ ลาวพัฒนาเฮาให้ไว้มื้อวานนี้ 036 ลาวพัฒนาก็ออกใส่กันเนาะค่ะ 36 เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเป็นจั่งใดเนาะ พลาดจากรัฐบาลแล้วมาเล่นลาวพัฒนากันแหน่บ่เนาะค่ะ แอดก็บ่ได้รัฐบาล แอดก็มาได้ลาวพัฒนานี่ล่ะค่ะคืน แอดก็มาเล่นลาวพัฒนาก็มาได้ลาวพัฒนาคืน ได้ทุนคืนเนาะค่ะ มื้อวานนี้ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของเฮามื้อวานนี้ เฮาให้เด่นไว้ 036 เลขเจาะก็มี 94 54 30 36 90 50 สิมีเลขอยู่หกคู่หกหางเนาะค่ะ แอดก็มาเล่นลาวพัฒนา แอดก็มาได้คืน ได้ทุนที่เล่นรัฐบาลคืนเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าลาวพัฒนาของเฮาสิมาตัวใดแน่ เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็มั่นใจว่าลาวพัฒนาต้องเข้าอีกว่าซั่นเพิ่นว่า เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ สองตัวบนสิมีอยู่สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ สองตัว สองตัวบน สองตัวบน ก็สิมี 91 81 92 82 นี่ล่ะค่ะ คือสองตัวบนมื้อนี้ ตัวเด่น ตัวเล่นของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็สิมี 91 82 นี่เนาะค่ะ สองตัวล่าง สองตัวล่างก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางคือกันเนาะค่ะ สองตัวล่างก็สิมี 35 45 36 46 บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ สองตัวล่าง ตัวเด่นก็สิมี 35 45 นี่แหละค่ะ คือตัวที่ทางอาจารย์เพิ่นเน้นให้เนาะค่ะ ที่เพิ่นเน้นให้ ที่เพิ่นให้เล่นเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮามักกะจั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขก็บ่ว่าเลขลาว เลขไทย เลขฮานอย มันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องเอฟซีมักก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สามตัวก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ สามตัว สามตัวก็สิมี 691 591 082 อุ้ย 753 สิมีอยู่สี่คู่สี่หางนี่ล่ะค่ะ ตัวเด่นตัวให้เล่นของเพิ่นก็สิมี 082 นี่ล่ะค่ะ 082 591 นี่คือตัวเด่นตัวเน้นของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของเฮาต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพบมาพ้อกันกับลาวสตาร์กับฮานอยใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีแต่ความสุข ความเจริญ ความสมหวัง มั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง สุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ